สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง การ สาปแช่ง นะแล้วก็การพร่ำบ่นก่นด่าทั้งหลายนะที่ ทุกวันนี้เดี๋ยวเหมือนโซเชียลมีเดียก็จะถนัดกันมากเลยนะในการสาดกันไปสาดกันมา <laughs> นะครับ รู้แบบว่าการสาปแช่งหรือว่าการพร่ำบ่นก่นด่า ใครก็ตามนะครับ มันเป็นการผูกมัด เรากับฝ่ายนั้นนะ มันกรรมอ่ะพูดง่ายๆนะเป็นเป็นกรรมนะครับผูกมัดกับฝ่ายนั้น ยิ่งถ้าฝ่ายนั้นน่ะไม่ว่าจะถูกจะผิดก็ตามมีบารมีมากกว่าเรา สิ่งนั้นสะท้อนกลับทันทีนะครับสะท้อนเลยทันทีเลยนะ หรือว่าถ้าท่านมี บารมีมากนะครับแล้วก็ไปด่าไป ไป สาปแช่งอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ฝ่ายที่มีบารมีน้อยกว่านะครับ ก็จะเป็นไปตามนั้นแหละ นะแต่ว่า ท่านก็รับกรรมนะ <laughs> เข้าใจไหม รับกรรมนะ เออ นั่นคือการสาปแช่งเนี่ยมันเป็นการผูก ยิ่งถ้าสาปแช่งด้วยจิตที่มันอาฆาตพยาบาทมากนะครับผูกเลย ข้ามภพข้ามชาติแล้วก็พอไปปรากฏเจอกันอีกทีหนึ่งในภพชาติต่อไป อารมณ์เหล่านั้นยังเข้มข้นอยู่เลยนะครับแล้วก็ผูกกันไปอ่ะ ท่านอาจจะกลายเป็นภูมิเพื่อภูมิต่ำ ไปเกาะไปแอบแฝงอยู่อะไรเงี้ยคอยจ้องจะล้างแค้นอยู่อย่างเดียว นะครับไม่ใช่ว่าแช่งแล้วดีนะแช่งแล้วคุณอยู่ต้องอยู่เฝ้าด้วยนะครับ สาปแช่งใครก็ตามนะครับคุณอยู่เฝ้าเลยมันเป็นพันธสัญญา ต่อกันและกันในแบบที่ไม่ดีอ่ะเข้าใจไหม นั่นคือคุณอย่าไปแช่งใครอย่าไป คือพร่ำบ่นก่นด่าเนี่ยคือลักษณะของการเรียกว่า ใช้วิธีเตือนก็ได้นะเตือน แต่ว่าจะด่าแบบสาเสียเทเสียอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อย่างเวลาผมด่าเนี่ยคือด่าเตือนนะเตือนนะครับรับวิบากเขาด้วยเวลาด่า นะไม่ใช่ด่าแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยไม่มีนะครับไม่ไม่ด่าอย่างนั้นนะเพราะด่าอย่างนั้นนะมันเป็นการเรียกว่าระบาย เวทนาระบายวิบากไม่ นะครับคือก็ ก็ด่าในในเนื้อหานั่นแหละนะโดยเนื้อหานะครับ กึ่งด่ากึ่งเตือนว่างั้นนะครับนะก็ เป็นการเหมือนกับเรียกว่ารับวิบากแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าด่าสาสีเทเสียนี่คือเป็นกรรม วิบากนะที่กระทำต่อกันและกันนะ คือไม่ควรนะครับนะเรื่องยิ่งเฉพาะคำสาปแช่งทั้งหลายเนี่ย จะให้ดีเลยคือ ถอนเลยนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเคยสาปแช่งเคยผูกพยาบาทอาฆาตใครมาหรือเปล่า นะครับนะมัน เวลามันเจอคู่กรณีกรรมปุ๊บมันจะ spark เลยนะครับแล้วมันอยู่ๆก็โกรธขึ้นมาโกรธแค้นขึ้นมาแบบ ไม่มีเหตุผล หรือบางทีท่านก็อาจจะเคยเจอนะที่แบบ ไปเจอใคร เพิ่งรู้จักใหม่อยู่ๆก็โกรธแค้นเรา จองเวรอาฆาตพยาบาทอะไรเราขนาดไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยคือมันทำกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะหลายภพหลายชาติ นะครับแล้วก็พอข้ามมาถึงปุ๊บเจอกันก็ spark ทันทีนะวิบากกรรมต่อกัน นะครับ นั่นคืออย่าไปสาปแช่งใคร ท่านไม่รู้หรอกบางทีเราไป สาปแช่ง เอ่อเรียกว่าคนที่มีบารมีเยอะกว่านะครับ โอ้โหหนักเลย <laughs> ตีกลับทันทีนะครับตีกลับทันที นะ ขนาด มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่คือพระสงฆ์นี่แหละพระสงฆ์นะ คือแค่เล็กชักสีหน้าใส่ผมอ่ะโอ้โหโดนเลย กรรมตีกับท่านเลยนะครับ คืออย่ามองว่าผมเป็นแค่ฆราวาสนะไม่เกี่ยว นะครับเนื้อหาข้างในคือการบวชมาแล้วนะ ไม่ใช่แค่รูปแบบนะ มันแค่ชักสีหน้านะโอ้โหโดนเลยวิบาก ที่ผมเป็นอยู่ตอนนั้นน่ะตีกับท่านเลยเป็นอาทิตย์นะกว่าจะคลายออก นะครับซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่ได้แช่งอะไรด้วยนะครับผมก็เฉยๆตีกลับเองนะอย่างเงี้ย นี่คือเรียกว่าทำกับคนที่มีบารมีมากกว่ามันก็เลยโดนเข้าไป นะ นั่นคือก็รู้จักกลไกสิ่งส่วนนี้ไปมันจะได้ไม่ต้องไป เรียกว่าไป หลงตามอหังการตัวเองเนี่ยเยอะนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวซวยนะครับซวยยาวๆเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกว่าใครบารมีมากกว่าเรานะ เราอย่าไปอะไรมากนะกับ สิ่งเหล่านี้เนาะ ให้อโหสิให้อภัยเยอะๆนั่นแหละเดี๋ยวมันจะคลายออกจากความ อึดอัดขัดเคืองความปฏิเสธปฏิฆาตเองนะครับ โอเคนะวันนี้ก็จบแล้วนะครับเรื่องความสาปแช่งและการพร่ำบ่นก่นด่านะครับนะเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ